สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำลาวของเรานะคะ ทุกคน อ้าวไม่ใช่นะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคน โอ้ยกำลังอ่านข่าวอันนี้อยู่ค่ะ ข่าวอายัดบัญชีนี่แม่ทุกคน โอ้ยแอดเดือนมาเจอพอดีเนาะ เจอข่าวอายัดบัญชีนะคะ โอ้ยจะแม่นยากคักทุกคนเอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะเฮาบาดนี้หึซื้อได้กันไหมน้อว่าซั่นห่วย <laughs> ข้อยสิได้เงินนำหมู่บ่นี่ โอ้ยแอดไม่กล้าไปเด้นี่ มีใครไปไหมคะทุกคนไปยังไงกันนี่ ไม่ใช่เจ้ามือแค่ซื้อก็โดน ระวังถูกอายัดบัญชีจากการซื้อหวยออนไลน์ ไม่ใช่แค่เจ้ามือแค่ซื้อก็เตือนเตือนซื้อหวยออนไลน์เสี่ยงถูกอายัดบัญชี โอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้คือเป็นตาย้านแท้จ้ะ
ลูกสาวพวกคุณไม่มีปัญหาอะไรมาก แค่ตรงนี้ดูเหมือนจะมีปัญหานิดหน่อยเหรอ
ฉัน เซี่ยจือจือ ตัวประกอบสำคัญในนิยาย ในที่สุดก็ตื่นขึ้นมาแล้ว
โรคมโนภาพก็คือคิดว่าตัวเองเป็นตัวประกอบ
เอานี่ทุกคนมาดูกันนะคะ สีลาวเช้านะคะ สีลาวเช้าทุกคน แม่ยาย แม่ยายถูกอายัดบัญชี โอ๊ยตายบ่บาดนี้ข่อยฟังข่าวอยู่ค่ะทุกคน โอ้ยข่อยสิสิได้ซื้อนำหมู่อยู่บ่น้อมื้อนี้ อ่ะสี่ลาวเช้านะคะทุกคนสองสามสี่นะคะสองห้าสองหกสองเจ็ดนะคะสามห้าสามหกสามเจ็ดสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดนะคะทุกคนนะคะสองสี่หกเก้านะคะสามห้าเจ็ดนะคะศูนย์หนึ่งสองนะคะสายสอยดาวคืนนี้นะคะศูนย์หนึ่งสองศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะคะหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดนะคะ ศูนย์สองหกเก้านะคะหนึ่งห้าเจ็ดทุกคนค่ะเอ่อแนวทางที่แอดให้ไปเน้นและย้ำเด้อจะเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะทุกคนไม่ชอบตัวไหนสามารถตัดออกได้เลยนะคะถ้าว่าในตารางมันเยอะนะคะเราตัดเลขออกเองได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องไปเหมือนที่แอดให้นะคะไม่จำเป็นเลยนะคะทุกคนนะคะเอาไปดัดแปลงได้เลยนะคะอย่างเช่นทุกท่านชอบตัวนี้จับใส่ตัวนี้นะคะประมาณนั้นนะคะช่องเราเป็นเป็นช่องที่ ให้ดูแนวทางเนาะทำเป็นแนวทางให้ทุกคนเอาไปพินิจพิจารณาเนี่ยวิเคราะห์กันดูมากกว่านะคะถ้าชอบก็ค่อยตามชอบตัวที่แอดเจาะให้ค่อยตามอย่างเงี้ยนะคะถ้าไม่ชอบตัวที่แอดเจาะให้นะคะหรือว่าจะมาจับเด่นแอดไปใส่กับเด่น เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนนะคะเราก็ดูกันไปค่ะดูกันไปเป็นแนวทางเนาะทุกแนวทางนะคะมันมีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่มีใครรู้นะคะแนวทางมันจะมาตัวไหนอะไรยังไงนะคะลองพินิจลองพิจารณาลองวิเคราะห์กันดูก่อนนะคะก่อนที่จะไปนะคะทุกคนก่อนที่สิไปเนาะ เออลองเบิ่งซะก่อนจ้ะ ถ้ามักถ้าชอบก็จังตามจ้ะถ้ามักถ้าชอบก็จังตามนี่นะคะทุกคนนะคะเล่นทั้งวันนะคะเล่นทั้งวันของเรานะคะเด่นนะคะเจ็ดแปดเก้านะคะเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดนะคะเจ็ดแปดนะคะแปดหกแปดเก้าแปดศูนย์นะคะเก้าหกเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าศูนย์นะคะทุกคนนะคะ เจ็ดเก้าหกหนึ่งนะคะแปดศูนย์สองนะเอ๊ะวันพุธวะเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดแปดเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดแปดโอ้ยมีเบิ้ลนี่หว่าลืมเขียนเบิ้ลเขียนหามให้นะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวไปกันอยู่บ่เนาะเนาะทุกคนเนาะ เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดแปดเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดแปดนะคะทุกคนนะคะหกแปดเก้าหกแปดแปดหกเจ็ดเก้าหกเจ็ดแปดเอ๊ะดาวคืนนี้ไม่ใช่จะเบิ้ลอีกบ่นะคะ เลขชุดนะคะทุกคน นี่นะคะเลขชุดก็ตามนี้เลยนะคะเดี๋ยวแอดเขียนเบิ้ลกันเบิ้ลกันหามให้เนาะจับเบิ้ลได้เจ็ดเจ็ดหนึ่งคู่นะคะเจ็ดเจ็ดหนึ่งตัวนะคะเอ้ยไม่แน่นะคะคืนนี้อาจจะเบิ้ลหรือเปล่านะคะ เฮ้ยไปอันใดกันเนาะลาวพัฒนานะคะ กันเบิ้ลหามนะคะศูนย์นะคะเอ๊ะดาวปกคืนนี้จะไม่เบิ้ลอีกบ่คะทุกคนนะคะ เพราะว่ามันจับได้เบิ้ลได้หามนะคะถ้าเบิ้ลสิเป็นตัวใดอ่ะลองแปลงเบิ้ลอันเลขถูกเบิ่งก็ดู โอ้ยแอดปวดหัวค่ะจัง อ่ะแอดลองจับสี่ตัวเลขถูกกันนะ <laughs> ลองลองทดลอง เดี๋ยวให้ดูนะคะ สองสอง หกหก เก้าเก้า หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ เจ็ดเจ็ด นะคะ มันสิแม่นอยู่บ่อ่ะลองเบิ่งค่ะ ลองเบิ่ง ชอบก็จัด ขัดก็จัดนะคะ ทุกคนพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ กับแนวทางเนาะทุกคนเนาะ ทุกแนวทางนะคะ มีแต่ตัวงามๆจะทุกแนวทางที่เฮาอันนี้เนาะ มีแต่ตัวสวยงามพระรามแปดนะคะ นี่นะคะ เจ็ดแปดเก้า อ่ะลองดูนะคะ ชอบตัวไหนก็ค่อยจัดนะคะ ขัดตัวไหนก็จัดเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะทุกคน มีแต่ตัวสวยๆ แอดคือง่วงนอนแหละ เอาเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ทำแนวทางให้นะคะ เจอรัฐบาลไทยกินนะคะบ่มีแรง <laughs> เจอเจอรัฐบาลไทยกินนะคะ แอดหมดแรงนะคะ วันที่ส่วนมากนะคะ ถ้าแบบว่าจะไม่มีแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ จะเป็นหลัง <laughs> ถ้าถ้าลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยออกพร้อมกันอย่างเนี้ยนะคะ แอดสิเมื่อยหลายๆเนาะค่ะบ่แม่นเมื่อยหยังดอกเมื่อยเก็งเลขเจ้าของนี่ค่ะ ได้ไปกันไหมเนาะลาวพัฒนานะคะ ทุกคนหวยเฮาก็สิบ่ได้เบิ่งแค่แนวทางนี่บ่แอดยังไม่ได้ไปเลยเด้นี่ จัดแนวใดละบาทนี่เฮ้ย เลื่อนไปเจอข่าวพอดีนี่กลัวนะคะนี่ เห็นเขาบอกว่าเจออายัดบัญชีแล้วคนธรรมดานี่นะคะอ้าวแล้วมันมาเกี่ยวหยังกับเฮาบัญชีมันก็ธนาคารให้เปิดไม่ใช่บ่ค่ะ ธนาคารคือบ่ตรวจสอบเองซั่นโอ้ก็ซะก็เดือดร้อนกันหมดแล้วแบบนี้เนาะ คนเขาสิหาค่าปลาทงปลาทูกันจะแม่นมายากนำค่ะ โอ้เซ็งแอดเซ็งค่ะเจ้ามื้อนี้แอดสิได้ไปบ่นี่ เดี๋ยวแอดไปอ่านข่าวก่อนเขาว่าแนวใดกันแน่เนาะจ้ะเนาะห่วยแอดก็ย้านคือกันเด้จ้าบ่แม่นบ่ย้านย้านเด้ทุกคนเขาบอกว่าอายัดทุกบัญชีเลยเด้ว่าซั่นโอ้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 ยเบิ่งเป็นแนวทางเด้อสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะโชคดีจ้า